ขยี้ตาแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราเล่นเกม PUBG มานานมากนะครับวันนี้ครับเขาเห็นค่าของแก๊งพวกเราแล้วนะครับกับช่วงสปอนเซอร์ไม่มาเพื่อนไม่มีครับสำหรับอีเวนต์ในวันนี้นะครับจะเป็นการร่วมกันระหว่าง PUBG นะครับกับทางร้านไก่ KFC นั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครชอบเล่น PUBG เนี่ยเราสามารถไปสั่งชุด The Box ออกรบราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทได้นะครับแถมสั่งแล้วนะครับก็จะได้เป็น คิว อาร์ Code นะครับมาแลกเป็นไอเทมในเกม PUBG นั่นเองก็จะเป็นเสื้อสุดเท่นะครับแบบเสื้อชุดผู้พันซึ่งเราก็ทำการสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากจะได้ไอเทมในเกมแล้วยังอิ่มไก่อีกด้วยนะครับนี่ครับดูครับนะพี่ซีดเรากินไก่อย่างอร่อยอร่อยนะครับเรียกได้ว่าแบบอร่อยแบบไม่มี fake เลยนะครับนะจริงดู <laughs> ขายของไงวะเนี่ยคือคอนเซ็ปต์มันต้องพาไปกินไก่ใช่ไหม
เอ้ยมึงดูข้างหลังดิ
อืม
ฮะ
อ๋อในหลังเครื่องบินเนี่ยเหรอ
ดูท้ายเครื่องบินดิ
โอ้นี่โฆษณากันบนเครื่องบิน
เฮ้ย
โอ้ชุดนั้นเลยอะ
เลยเนี่ย
อ๋อ
ชุดนั้นเลยอะ
แค่นั้นจะไม่พอนะคือในเกมเนี่ยมันอัปเดตเป็นร้าน KFC เข้ามาขายไก่จริงๆด้วยนะ
แล้วทำไมเราไม่โดดร้าน KFC ไปเลยวะ
แล้วจะอยู่ตรงไหนอะมันก็พากูไปดิ
ไหนอะแล้วร้านอยู่ตรงไหนอะ
โดดเข้าหน้าร้านเลย
กูกลัวมันมีคนมาตามเรามากเลยเนี่ย
รูดปืนไม่ทันแล้วมันทอดกูแทนไก่แน่นอน
<laughs>
<laughs> เฮ้ยคือแบบช่วงนี้นะคือเล่นเล่น PUBG กันมานานมากพวกเราเล่น
นี่ไงมึงเห็นไหม
PUBG กันมายี่สิบปีเลยใช่ไหม
ยี่สิบห้าปีแล้ว
เออยี่สิบห้า
นี่นี่ปี
ยี่สิบหก
ปีละ
ตอน
ปีแล้ว
ที่ยี่สิบหกแล้วอะ
ตอนนี้ตอนนี้ปีนี้ปี
เออ
นี่ถึง KFC เลย
นี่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 
โอ้ยเออว่ะ
ร้านขายไก่ทอดเชี่ย
อุ้ยเหี้ยร้าน KFC มีปืน เอ็ม สิบหกด้วยเหรอ เดี๋ยว
เข้าเลยกูนั่งนี่ เฮ้ยหยิบน้ำกินได้ด้วย
KFC
เฮ้ยเนี่ยน้ำมันทอด KFC
เฮ้ยหยิบไก่กินได้ด้วยเป็นไฟหยิบกินได้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหยิบไก่กินด้วยเด้อทางไก่
เฮ้ย
เฮ้ยกินไก่ KFC กินไก่ KFC
เฮ้ยมึงเขาบอกว่ามึงสั่งอันนี้ได้ด้วยนะสั่งพวก first aid ได้ด้วยนะแบบสั่งชุดไก่ทอดอ่ะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยกูกินแต่ KFC กินไก่อย่างเดียว
แล้วน้ำมัน น้ำมันคืออะไร
ไอ้กลัวหมดเลย
โอ้ยเครื่องดื่ม KFC ของมึง
เฮ้ยมีปืนอยู่นี่ด้วย
โอ้โห
สั่งสั่งสั่งเนี่ยกดสั่งตรงนี้สั่งตรงนี้
เออสั่งอ่ะสั่งสั่ง อ่าตัวนี้เลย
สั่งที่เครื่องเนี่ยเออ
ก็คือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ KFC มันต้องสั่งผ่านไอ้ตู้นี้ใช่ป่ะเขาห้ามสั่งผ่านพนักงานแล้วนะหน้าร้านน่ะรู้เปล่า
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนไหน
กูได้อะไรวะกูได้ KFC combo
อ๋อเอาคุณได้สั่งสาขา
มึงเอาวะ เนี่ยเนี่ยเอานี่เจมเจมนี่
KFC นี้ไปแล้วฮะ
เนี่ยเนี่ยนี่ไงกูให้มึงละเปิด
แบ่งกันดูแบ่งกันดูแบ่งกันดูนี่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 เปิดเซต KFC combo
กูกูแม่งมีเส้นสุขุมเต็มตัวเลย
เฮ้ยกูได้เป็นไฟเฮีย
กูกินแต่เฟรนช์ฟรายกับไก่
เอาป่ะ
เออ
ทอดอะ
เนี่ยไก่เป็นไฟ
เออเฟรนช์ฟรายคือเฟรนช์ฟรายคือ
KFC ดิ้ง
Band-Aid
อ๋อเหรอ
ใช่
กินเป็นไฟโอ
โอ้กูเก็บมาเต็มเลยอะ
้
เออกูเต็มตัวเลย
เฟ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วไก่ทอดอะ
รนช์ฟรายคือ Band-Aid ไก่ทอดคือ first aid
ไก่ทอดมันคือ first aid เว้ย
โอ้ยเก็บ
โคตรเยอะเลย
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นโค้กอ่ะโค้กคือ
เลย
อืม
energy drink
แล้วร้านขายระเบิดแฟลชด้วยเหรอ
อืม <laughs> ร้านมีหมวกกันน็อกเลยโอ้นี้เราก็แบบถ้าสมมติก็คือยิงกันเสร็จปั๊บเราไม่มี first aid ก็คือเราก็แค่แวะร้านไก่ถูกปะ
คือคือกินไก่เลยอะ
ใช่
เออกินไก่เลยผู้พันไก่นี่ยิงปืนแม่นปะวะน่าจะแม่นนะ
ผู้พันทำไม
ยิง ยิงกูตายที่ทางไก่ทอดกันเด็นโนเลย
<laughs>
เลยวะ อุ้ย
เฮ้ย
เอ
อุ้ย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 
ยิงกันใกล้ๆเราเลย
อ
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบุมบอมบุมบอม
ไอพี่พี่ใจเย็น
กูบุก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 
โอเคโอเค
บุกเฮียอะไรใจะเย็น
เฮ้ยปกติมึงต้องไปคนแรกไหมเหรอ
ใช่แต่นี่คือแบบ
มึงบอกกูใจเย็นนี่ผิดปกตินะ
เออกูเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว
แม่นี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 ่คืองานไงนี่คืองานเข้าใจว่าพี่เออ
ฮะ เออ
เฮ้ย
เออ
เราต้องตั้งใจให้เขาเห็นค่าเรา
ไอ ไอไม่เข้าใจ
มีลูกเดียวกูมีลูกเดียวแต่ถึงตายอยู่
โอ้ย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 เจ็บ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 
มันเห็นมึงได้ยังไงวะกูไม่เข้าใจ
นั่นดิ
โอ้มันยิงมาจากโรงเรียนเนี่ยนะบอยดูน่ะ
เออดีใจชิบเป่งเลยอะ แล้วใครยิงอะไรอะ คือของมันหรือของใคร
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรง mark ตรง mark ตรง mark ตรง mark
เออใช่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 เจ็บเจ็บ
เจ็บจัดเลยเจ็บจัดอุ้ยมันใครใครเอาค้าใครเอาค้ายิง
อืม กูยิงกูยิงกูยิง มันเข้าหัวไปแล้วเมื่อกี้
น็อกน็อกไอ้ที่นั่นน็อก
อืมไปไปเลย
โอ้ย
เฮ้ยมันยิงมาจากโรงเรียนเลย
เออ
มึงจะไปทำอะไรพี่มึงจะไป
บุกละ
ไอ้คุณหกคุณหกใครเอาคุณหกเปล่า
ฆ่ามันเหรอ
กูได้
เออกูได้ด้วย โอ้โหพีนี่มึงวิ่งไปหน้าคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
เอาอะไรล่ะ
โอ้ยเพื่อนไม่ได้อยู่เพื่อนไปกันหมดแล้ว
เอา
ตายนะ
ไปเลย
แล้ว
ใครคุณหกใครเอาคุณหกไหม
เอาเอาเอา
สมมติว่า
โอ้ย
ใครยิงอะไร
โหโคตรแม่นกู
เย้ย ไอ้วาย
เฮ้ยกู คือใครตายก่อนเป็นควายนะโอเคไหมถ้ามึงยิงเล่นกันอย่างเงี้ย
ไป
ไป อ่ะได้ควายแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย โอ้ยบอยจบเล
โอ้ยสิ้นเลย
สิ้นเลย
สิ้นแล้ว
ยจบเลย
เสือสิ้นลาย
เสือสิ้นลายชิบหายเอาไงดี
ไอ้เหี้ยมันดักหน้าต่างกูเลยโผล่มากูตะวีเลย
มึงอ่ะประมาท
ไอ้ไปเก็บไปเก็บชิปกูไปเก็บชิปกู
สามสอง เออเออเออ
เฮ้ยฮึบ
โดน
ปุ๊บปุ๊บฮึบ
อืม
โอ้กินไก่เลยกู
กินไก่เหี้ย
นั่งกินไก่เลย
เฮ้ยกูกินเป็นไฟด้วย
คือกินเป็นไป เฮ้ย
เฮ้ย
มันมีตัวเดียวมันมีตัวเดียวเมื่อกี้
สองตัวสองตัวสองอย่ามั่วอย่า
สองตัวเหรอ
ที่ไหนเป็นไฟเลยนอนกินเลยเดี๋ยวแม่ตี
มั่ว
KFC drink
เราจะเล่นมันเลยไหม
เฮ้ยบุกอยู่เลย
โอ้มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
มันอยู่ไหนอะ
บนมองบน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 ดาดฟ้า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 
บน อืมโดนโดน
เออ
ก็คือไปซ้ำละ
งั้นงั้นกำแพงก็มีคนเดียวอะดิ
ใช่กำแพงมีคนเดียว
บังอาจมากนักที่ทำให้กูเจ็บมานี่มา
ไหนว่าบอย
เนี่ยศพกูยามันเอาไปแล้วเหรอมันเอาหมดแล้วกูมี first aid เจ็ดอันอะ
เอ้ามันมันเอาไอ้บูชิปมึงไปเหรอ
ใช่มันเอาไปมึงต้องไปฆ่ามันข้างบนอะ
โอ้โห
ไอ้ขโมยบูชิเปอร์เหี้ยดิกี้ขโมยล่ามัน
เออ ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้ว ช้าชั่วมึงมันมีตัวเดียวไปไปไปขึ้นไป
มันอยู่ข้างบน
เข้าไปเลยเจม
โอเค
ได้เข้าไป
ได้
กูกูช่วยได้กูช่วยได้เจมเอ้ย
ตามตามมาเลยนะตามมาเลยนะ
กินกินอะไรก่อนไหม
ชั้นบนสุด
บนสุด
ไม่กิน
ไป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 
ไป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 บู บูเลย
มันมันมีตัวเดียวมันมีตัวเดียว ชาร์จขวาเหรอเอาซ้ายซ้าย
อ้าวที่ไหนกูยังไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยมึงไม่คิดจะมองกันเลยเหรอมันมีแค่ตัวเดียวเนี่ย ไอ้เหี้ยพี่ไม่คิดจะมองเหี้ยเลยวะ
เออไอ้พี่ไม่คิดจะมองมันจะยิง
กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกมึงโดนยิงกันแล้วอ่ะกูเลี้ยวขวามา
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูแม่งเล่นเกมไม่เก่งไอ้เหี้ย
พวกมึงเป็นอะไรกันวะ
มึงเลย โดด
โอ้
เย้
เอา เฮ้ย เฮ้ยอ๋อมันต้องมันต้องวิ่งตั้งแต่ตรงนั้นอ่า
ไอ้กูเล่นเกมไม่เป็นไอ้เหี้ย
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นชุดพรีเซนเตอร์นะครับคุณผู้ชมนะครับนี่เท่ไหมแล้วก็โปรโมชั่นนะครับถึงวันที่เท่าไหร่นะวันที่แปดพฤศจิกาใช่ไหมบอย
ข้าง แปดเดือนหน้า
อ่าแปดเดือนหน้านะฮะก็อย่าลืมไปซื้อกินแล้วก็แลกกันครับเอาเอาข้างๆเมาต้านี่ไหม
โอเคโอเค
อ่า
โอเค
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้า แล้วกูตามใครแล้วมันไม่โดนให้อ่ะ
<laughs> อย่าตามไอพีแน่ๆเลย
เอ้า
ไอพี
ไอ้ตามใครมันไม่โดดให้อ่ะ ไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้เหี้ยตามมันเองไอ้ควาย ไอ้กูตามมันไม่โดดไอ้คนไม่โดดก็ไปตามกู
ไอ้เจ้าพีแม่งพับจอสบายได้เวน
อ้าวกูกดตามไปแล้วไอ้เหี้ยกูกำลังเหินมาเลยพวกมึง
กูสั่งกูสั่ง KFC เลย
ไอ้กูสั่งด้วยดิกูขอสั่งด้วย
เออมึงมาสั่งเนี่ย อ้าวสั่งมาแล้ว
ติ้ง
มอต้าคนเยอะมากอะนะ
มาแล้วนะมาแล้วนะมึงเห็นไหมบนโต๊ะ
กูใช้กูใช้อ่า
ไปสั่งไอ้เหี้ยกูเก็บบนโต๊ะไอ้สัตว์
เนี่ยนี่ไอพีเอาไอ้จีนี่ ไอ้ถังนี่เราแยกจากผู้พันได้ไหมไม่ได้อ๋อ
เจ๊เดี๋ยวมึงมันไอ้เหี้ยให้มึงให้เขาไปเถอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่แย่งกูสาดน้ำมันเลย
เฮ้ยดาคุณนอบ
เอ้ยดากุโนบกู
อยู่แถวนี้แหละ อยู่ในดงกระสุน
มึงไม่คิดอยากจะกินไก่ KFC เหรอ
จะไปยังไงเรากูลงไม่ถึง
โอเคโอเค
แถวนี้เต็มเลยอ่ะกู
เอ็มยี่สิบสี่เอา
เอ้ยตรง
กูซ่อนนะ
ป่ะบุ๋ม
เอ้ย
แมว
กูเอา
ตรงนี้มีตรงนี้มีอีกสาขาหนึ่งนะพี่
เอาเอาเอามาฝากด้วยเอามาฝาก
เราขับรถไปหาไอพีไหม
กูมีรถกูมีรถเดี๋ยวกูไปหาพวกมึงเอง เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เมา
คนอะไร แล้วมึงขับไปไหนอะพี่กลับมา
ตรงไหนวะคน
หน้ากูเลยหน้ากูเลยหน้ากูเลย
แล้วมึงมึงขับรถไปไหน
มันจอดตรงกูมันจอดตรงกูมันจอดตรงกู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ชนไปเลยพี่ชนไปเลยชนไปเลย
กูชนเลย ต้าบ้างอะ
ตามมันไปพี่
เฮ้ยมันลงรถมันลงรถ
มันลงรถเหรอพี่
มันอยู่ในป้อมอยู่ในป้อมบอย
เออกูสับสับหลบเลยสับหลบเอ้ยยางแตกสองข้างเลย
เรียบร้อย
เฮ้ยข้างหลัง
ไป
ไปแล้วมันไปแล้ว
มาอีกข้างหลังมาอีก
ข้างหลังไหน
ทิศเดิมทิศเดิมทิศเดิม
ทิศเดิมทิศ
เนี่ยตรงที่กู mark ตรงที่กู
เออเออมันวิ่งมาหามึงละ
mark
ขับรถมาหามึงแล้วเนี่ย
เห็นแล้ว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 อุ้ยเยอะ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 
โอ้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 
ไปไปกูยิงมันก่อนกูยิงมันก่อน
อ้าว
อุ้ย
เฮียกูไม่มีสโคป
ไอพวกเชียนี่ทำเก่งนะมึงคิดว่ามันจะยิงกูได้เหรอวะฮะพวกกระจอก
กูเอา red dot ยิงมัน เดี๋ยวเจอกู
ว้า ว
ชุบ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 
โอเวอร์ไว้
เลยว่ะ
เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จ ไอพี่ไอพี่มันชาร์จเตรียมหลบดีๆนะหลบดีๆหลบดีๆ กูเปลี่ยนปืนก่อน
วิ่งไปเอาคูณสี่ในบ้านเดี๋ยว
อะไรอะไรเข้ามา
มันเข้าไปอยู่ชั้นล่างมึงไปอยู่ชั้นล่างมึงไปอยู่ชั้นล่างมึง มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
ได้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  เฮ้ยมันขับหนีว่ะ
ยิงรถมัน ตกยิงมันตกยิงมันตกยิงมันตก
สวยสวย ไอไอพีพี cover ประตู
สามวันนี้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 
ซ้ำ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 เออ
เออ
กระจอก
มีอีกตัวหนึ่งอยู่ในใต้บ้านมันมีอีกตัวหนึ่งใต้บ้านมีตัวหนึ่ง
อย่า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 ระวังระวังระวัง พี่กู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 ง้างแสงกูง้างแสง
ใต้บ้านมีตัวหนึ่งนะระวังนะ
โอเคโอเค
โดดออกไปแล้วโดดออกไปแล้ว
ไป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 ฆ่ามันไปฆ่ามัน
จะสักเจ็บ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 จัดเจ็บจัดเออ
ตายตายตาย
เหลืออีกตัวหนึ่งบนเขาอีกตัวหนึ่งบนเขาเขานี้อีกตัวเดียว
อืม โอเคโอเค โอ้เห็นละหลังต้นไม้พี่หลังต้นไม้
บุกเลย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 
บุกป่ะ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 
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ได้เลย มึงกินไก่กันยังเนี่ยมึงกินไก่กันยัง
มันอยู่ไหนอะ
เอ้ยบนเขาบีระวังนะ
มันขับรถหนีแล้ว
มันขับรถมันขับรถ อืม อืม ล่ามันไหม
มันขึ้นเขามันขึ้นเขา
กูตามเลย
ล่ามันปะ
ไปล่ามันดิไปล่ามันดิ
ไปเลยหมาหมูออกล่าเหยื่อ
ขึ้นมา
<laughs> ได้เลย เฮ้ยแต่ของกูไม่พร้อมอ่ะพี่
กูตามนะ
เออมึงไปไล่ก่อน
โอ้โหเครื่องบินสองคันเลยเหรอ
อุ้ยยิงโดนด้วยเหรอ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ละ
โอ้โห
ไม่ใช่ละเออ
ว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย การตัดสินใจผิดพลาด
ไม่ใช่แล้วเฮีย
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
บ้าเลย
นัดเดียวเข้าหัวเลยอ่ะ
โอ้
ดังมองเลย
มันอาจจะฟุกไงอาจจะไปเก็บบูชิปไปดิไปเก็บบูชิป
นัดเดียวมีวิญญาณเลย
ใครใครใครไปเอาบูบอ
บูมเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์
<laughs>
เดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเอง
ไปเลย
อ๋อโอเคโอเค
สโมกสโมกสโมกให้หน่อยสโมกให้หน่อย
ไปเลย
เออไม่มีเอ้ยมีมีมี
เชิญ
อยู่ไหนวะอ๋อกูเห็นละ
โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย
สโมกยังสโมกยัง
มองแล้ว กูเห็นมันกูเห็นมัน
อยู่มัน
อุ้ย
มันอยู่แถวบ้านเหรอวะ
อุ้ย
อุ้ยกินเฟรนช์ฟรายเลยอยู่บนเขาอะอยู่บนเขาไอ้บอย
อุ้ย
มียา
อะไร
ฆ่าตัวตายเหรอลม
เปล่า
มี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 
ควัน
เราเราจะ
เอายาไปโยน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 ยาแล้วโยนยาแล้ว
<laughs> ลมควันตัวเองเออหาแล้วก็ไม่เจอ
<laughs> โยนยาแล้วโยนยาแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วยพี่กันไม่อยากสู้อ่ะ
กูไปเอารถโอ๊ย
มันแม่นจังเลยอ่ะ
เออแม่นเกินอ่ะ
เวอร์เฮ้ยขโมยเลย
อืมกูขโมยแล้ว
กูได้รถแล้วกูได้รถแล้วกูแล้วกลับไปหา
เออกลับมากลับมากลับมา
อ่ามันโผล่มาแน่
นี่รู้ดีจังเลย
มึงขึ้นรถ
งั้นไปขออีกทีนะ แปลละ
ไปช่วยพี่กันไปช่วยพี่กัน
ขึ้นรถ
แล้วบูชิปกลัว
มันอยู่ที่กูเนี่ย
เฮ้ยไปเอามาได้ยังไงวะ
ไม่ไม่ ไอ้บอยบอยเราควรไปชุบก่อนนะขวามือเนี่ยหรือเราจะไปข้ามถนนไปเลย
อะไร เราต้องข้ามสะพานไปชุบฝั่งนู้นดีกว่าโอ๊ยไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยมันจะแม่นเกินไปแล้วกูว่าไม่ใช่หรอกเว้ย
สวมสวม
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยกลับมากลับมากลับมาก่อน
สวมเรียว
แต่ว่า ไอ้ผมอย่าทำอย่างนั้นนะ
ไอ้เกมมึงถือเป็นกลไว้นะ มันเก่งขนาดไหนวะไอ้เหี้ย
เออได้เลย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 
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอยไปแล้ว
ไม่เวอร์
ได้เลยบุ๊ม
ถ้ากระยิงไม่โดนก็ไม่น่ากลัวหรอก
ไอ้ไง
ไอ้เหี้ยนี่
เออไปไป
ไอ้เจ็บบูชิป
อย่างนั้นดิ
บูชิปโป
ไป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 เอาบูชิปไป
แม่งเวอร์เกิน
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ต้องไกลอีกโดนได้ไง
เออมันเป็นไปได้ด้วยเหรอกูไม่เชื่อไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงจะฟุกกับไอพีนะมาฟุกกับกูอีกเหรอนู่นน่ะบ้านนู่นน่ะ
เกีย
บ้านไหนวะเรา
ไปเอาไปส่งมาก่อนได้ไหม
อ๋อดูนู่นนู่นเห็นปะตรงไปเลยตรงไปเลย
ไอ้เหี้ยโคตรไกลสัส
เก็บสโคปให้ด้วยแล้วกันนะ
อ่ะมึงครับ
ฝีมือแม่งยอดวรยุทธ์จริงๆ <laughs> อันตรายสุดไปเลย
ฝีมือมันแม่งแจ่มว่ะ
เออ เล่นพวกกูร้องเลย
ไอ้เหี้ยตอนกูวิ่ง
น้ำมันจะถึงขีดอิเล็กโตพาโทนุมแล้ว
กูเดา
กูกูกำลัง ไปด้วยความเร็ว เท่าที่สุดเท่าที่เร็วได้
Perfect
เออไปเลย
เออ
เออไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
จะชุบได้ละอีกนิดเดียว
หรือว่ามันมีคนชุบอยู่วะ
ไม่มีหรอก
หรือว่าไม่ได้รู้
มันกระพริบอยู่นะนั่นนะมึงเห็นไหมน่ะ บุ้ม
ไปเจมส์รีบเข้าไป
ไปเร็วๆเอาเข้าเครื่อง
มันอยู่ข้างฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น
สแกน
โอ้ของเยอะจัด
อยู่นอกบ้าน
สแกนเลย
ไหนวะ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะเงยหน้าขึ้นดิ
บนฟ้าเปล่า
โอ้โหข้างบน
โอ้
เอาเอาบูชีพมาใส่
เอ้ย
เอ้
อย่านะอย่ายิงหัวกูนะเลือดกูยิ่งเหลือน้อยๆอยู่
ยเอ้ยเอ้ย เอาอีกเจมมันมีสองศพใช่ไหม
มันไปสองศพเลยอะ
ไอ้ ไอ้เฮ้ยงั้นอีกเจ็ดสิบวิ
เฮ้ย ได้เลยเนี่ยพวกกูคอมมานโดลงมาเอง
มึง
<laughs> เขาโดนอย่าแล้ววะ
มึงรอแถวนี้โอ้โหของของเยอะด้วยดิบ้านหลังนี้
คอมมานโด
ขึ้นที่สูงกันไปดูพวกมัน
บูบอลใหญ่อีกปะ
มียาเต็มตัวเลย
โอเคโอเคของของแต่งปืนเอาปะ
เฮ้ยหรือว่าเรา
เดี๋ยวพวกกูจะลงมาอีกใน
เจม วงมาแล้วเจม
ห้านาที
เออเออเออ
<laughs> นานจังวะ
น่ากลัวจังเลย
ไปบ้านมาร์คสองอะไปบ้านมาร์คสองเจอกันบ้านมาร์คสองเจม
ไปบ้านมาร์คสองโอ้โหไปทำเชี่ยอะไรเราวงก็อยู่นี่บอย
กูต้องเอากูไม่มีของ
ก็มึงก็ต้องไปลงไปวัดดวงกันปะวะ
ไอ้เฮียเอ้ยโอเคพี่มึงกับกูไปวัดดวงกันสองคนอีกแล้ว
บุมคิดว่าไงอ่ะคนลงมามันต้องแบบลงไปวัดดวงเองปะวะ
ได้เลยเดี๋ยวกูจัดให้บอย
ยิงยิงได้นะ
เฮ้ยกู ไอพี่ไอพี่
มึงก็ยิง
ไอพี่
ฮะ
ตรงนั้นน่ะ
กูมี ซี โฟ ติดรถมึงแล้วมึงขับไปไดบ้านเลยมั้ยล่ะ
เออไหม
เอาไหม
เชี่ย
เอาวะ
เฮียแม่งล้ำไม่อยากอยากเล่นอย่างนี้มานานละ
เอาเอาลองดูดิ
กูอยากรับบทผู้เสียสละวะ
โอเค
โอ้
โว้
โหฝั่งนู้นมันยิงกันยับเลยวะ
ไอพี่มึงพร้อมยังวะ
ไอ้เหี้ยใจเย็นดีใจเย็นดี
พอมากเลยรอแบบรอวงท้ายๆดีรอวงท้ายๆ
เออเราเลยฮะเราเลยฮะโอเคเอ้ยเอ้ย
เออ
เออ
ตรงเอ้ยตรงกูเล่นได้ตรงกูเล่นได้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มึงจะขยับไปทำไมวะกูไม่เข้าใจว่ะบอย
เรารอก่อนไหมอีกตั้งยี่สิบวิอ่ะ
เออ
โอเคโอเครอก่อนรอก่อน เอ้ยมันอยู่ในบ้านนี้กันมันอยู่ในบ้านนี้กันเราไปดัก
ไม่แล้วไอ้บอยไปอยู่ตรงนั้นน่ะมึงไปทำไมอะตรงนั้นน่ะกูไม่เข้าใจ
ภูมิระเบิดคู่เลยไหม
เดี๋ยว
ไม่
เตรียมกูเหรอ
เออมักมักนี่นี่นี่ ไอพี่อย่าไปอย่างนั้นมันอยู่ติดข้างหน้ามึงเลย
ไอพี่
กลับละกลับละกลับละเฮียขี้ว่าจังวะ
<laughs> คิดว่าพอเดี๋ยวมึงก็ตาย ไอ้เหี้ยคนเป็นห่วงเลยว่าคนอื่นว่า เอาเลยเพื่อนรักษารถไว้ด้วยนะ อุ้ยหน้ากูยิง ติดกำแพงเลยติดกำแพงเลย
ไม่เป็นไรวงวงบีบมันวงบีบมันวงบีบมัน
แต่กูมึงไม่กลัวระเบิดกันวะเหรอ
ก็กลัวอยู่
ก็กลัวอยู่
<laughs> ใครมีน้ำอีกบ้างขอน้ำ
กูมีกูมีอ่ะโยนแล้วโยนแล้ว
กูมี KFC นะเอ้ยมึงมีไก่ KFC เหลือไหม
ไม่มีกู KFC กูตกกันหมดแล้ว
มี อ่ะอ่ะ bucket หนึ่ง bucket อ่ะ ทิ้งให้แล้วเนี่ย
พี่ระวังไอ้เจมระวัง
มันอยู่หน้าเราเลย
ใช่เหรอหน้านี้เลยเหรออุ้ย
เฮ้ยไอพีฆ่าว่ะ เชี่ย
นั่นมันนั่นมันวิ่งอยู่น่ะ
กูโหดอยู่แล้วเพื่อน
เอ้ยมีคนลงเราจะบูมระวังมีคน
โอ้โอ้ยโอ้ย โดนจัดเลย
ชุบทีชุบที
ชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
ไอพี่ยิงยิงขวาก่อนพี่
เอ้า
อ่ะมันชุบไม่ติดอ่ะ
กูมีระเบิด มันอยู่ตรงไหนอะบอย
มันอยู่หน้ากูเลย
ตาย ตายสาม
เชี่ยไอพีมันแอบยิงว่ะตรงไหน ไอ้บังเกอร์นี้ปะ
เดี๋ยวกูกูแย่ละ
บังเกอร์ข้างหน้าตรงหินแตกๆอ่ะไอพี่ เอารถมารถมาพี่เอารถมา
อืม
ถึงเวลาแล้วเหรอ
เราต้องเราต้องย้ายไป
ได้เวลาแล้วเหรอ
เอ้ยได้เวลาระเบิดแล้ว
ได้เวลาของกูแล้วเหรอ
ไอพี่พี่จอดพี่พี่
ไอพี่พร้อม
เอาพี่พี่อย่าออก
เอ้
ยังพี่
มาดิ
ยบังบังให้กูบังให้
เอาวะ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 พี่
อย่าอย่าบังอย่า
กูบังให้
เข้ามาเข้ามาพี่เอารถเข้ามาเอารถเข้ามาเอารถ
บัง ชิบหายละ
เฮ้ยกูกูบาดเจ็บพวกมึง
ไปแบกไอพี่เข้ามาไปแบกไอพี่
โอ้โหหมู
ไม่ได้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 
หมู หมูหมูหา หมดปิวเลย
อย่านะอย่านะอย่านะ
มันวิ่งมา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 
มันวิ่งอ้อมมันอ้อมขวา
มันวิ่งมาวิ่งมาขวาขวา
กูไหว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 
อี
ไปปังปังให้กูหน่อยปัง
แผนของเรา
เอาเอาเอากูบังเอากูบังกูบังเอากู
กูหน่อยกูไหวกูไหว กูไหว
ตีนกตัวฉันเอง
บังเอากูบังกูบังอยู่กูบังอยู่
โอ๊ ย
<laughs>
โดนเด้งเลย
เฮ้ย
กูไม่ไหวเลยเฮีย
เริ่มต้นซีซั่นได้ดีมากกูอะ
มันนอนตายอยู่ด้วยกันหมดเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปล้านช็อตชาวบ้าน
ไม่ได้ลาดกูยิงเอายิง headshot สามตัวอะไร
พวก มึงล้านช็อตชาวบ้านฆ่าสาม
เออ headshot เลย
เจ๊มันจะไปลาดได้ยังไง
ไอพีฆ่าสามแต่เป็น damage เป็นแค่นี้จริงเหรอมันไม่ใช่เว้ย
ยิงหัวคาคาคา
โอเคโอเคโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในวันนี้ครับงานของเราคือ PUBG กับ KFC นะครับอย่างที่เห็นไปคือใครที่อยากได้ชุดเท่ๆแนวของ KFC นะครับอย่าลืมไปสั่ง The Box ออกรถหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็เอาโค้ดมาเติมในเว็บไซต์ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็เราก็เอาไปแลกนะครับเพื่อจะได้ skin สุดเท่หรือว่าชุดสุดเท่แบบนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยก่อนจากกันไปนะครับเพื่อจะได้มีงานแบบนี้ดีๆเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ